อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะ มาสอน วิธีการ ย่อลิงก์เว็บนะครับให้สั้นลงนะครับตัวอย่างนะสมมติว่าผมต้องการเอาลิงก์นี้ไปโพสต์ใน Facebook นะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ครับผมก็ทำการก๊อป แล้วก็นำมาโพสต์ที่ Facebook นะครับปรากฏว่าเราวางแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ลิงก์เนี่ยมีความยาวเกินไปนะครับดังนั้นเราจะต้องทำการย่อ ลิงก์ก่อนนะครับเพื่อให้มันสั้นลง เป็นสองเท่าเลย นะครับก็คือเราจะใช้เว็บนี้นะครับในการย่อนี่ชื่อว่าเว็บ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือใต้คำอธิบายนะครับ ก็เราก็ก๊อปลิงก์มานะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็นำมาวางตรง shorten your link ตรงนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นก็กดคำว่า shorten นะครับ อ่าเรียบร้อยครับเราก็จะได้ลิงก์สั้นๆนี่เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็กด copy นะครับเสร็จแล้วก็นำมาวางหรือสร้างโพสต์ได้เลย อ่าปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะสั้นลงกว่าเดิมเยอะเลย นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่คำอธิบายไปนะครับ ปึ๊บอ่า ต้องการรูปภาพก็คลิกออกนะครับเสร็จแล้วก็ทำการ อัปโหลด โอเค Open เห็นไหมครับ ลิงก์ นะครับ ก็จะสั้นลงนะครับ โพสต์ลงไปครับ ดังนั้นก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับเว็บในการย่อลิงก์ ตัวนี้น่าจะไม่หมดอายุนะครับสามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ เวลาเราคลิกลิงก์ที่เราย่อลงไปนะครับมันก็จะลิงก์มาหาหน้าเว็บตัวนี้นะครับลองดูครับคลิกตัวนี้นะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะจะมาหน้านี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ โอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ